นรู้ว่าช่วงนี้เธอยุ่ง เธอทำงานหนัก เธอมีเรื่องให้ทำเยอะ เธอมีเรื่องอะไรที่จะต้องทำ ซึ่งฉันก็ พยายาม ทำตัวให้แบบยุ่งเหมือนเหมือนเธอ เพื่อที่ จะได้รู้ว่าเออเนี่ย การยุ่งมันเป็นแบบนี้นะ ฉันก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้แบบให้เป็นแบบที่เธอเคยเป็น เพื่อจะได้รู้ว่า เออ เธอเป็นยังไง แต่เธอก็วุ่นวายจนเกินไป หมายถึงวุ่นวายในเรื่องของการงานจนเกินไป แทบจะไม่มีเวลาสนใจฉันเลยอะ่ะ ฉันก็รู้สึกว่ามันพังกว่าเดิมอะ่ะ คือฉันก็ไม่มีเวลา เธอก็ไม่มีเวลา พังหนักกว่าเดิมเลยทีเนี้ย ก็เลยเอาใหม่ หาวิธีใหม่ มันต้องมีวิธีสิที่ทำให้ความรักของเราเนี่ยมันเข้าใจกันโดยที่ ไม่ต้องห่างกัน ไม่ต้องต่างคนต่างไปทำงานอย่างเดียวอะ่ะ คือฉันอะมองภาพในหัวว่าอยากมีเธออยู่เคียงข้าง อยากสร้างอนาคตไปด้วยกัน อยากประสบความสำเร็จไปด้วยกัน อยากใช้ชีวิตไปด้วยกัน มันเป็นแบบนั้นน่ะ ภาพในหัวฉันเป็นแบบนั้นเลยนะ แต่ตอนเนี้ยฉันก็รู้สึกว่า เออเพราะว่าฉันมัวแต่คิดภาพในหัวไง เลยทำอะไรช้าจนเกินไปจนเธอรู้สึกว่าเธอไม่อยากจะรอ เธอดู เหนื่อย ดูเครียด ดูไม่สบายใจ แต่ฉันก็รักเธอนะ แล้วก็รู้ด้วยว่าเธอรักฉัน แต่ว่าตอนนี้มันคือต้องแก้ปัญหาแหละว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนน่ะ มันลงตัวมากกว่านี้ ทั้งๆที่เรารักกันนะ แต่เหมือนเราไม่เข้าใจกันเลย ไม่ใช่ว่าเหมือนไม่เข้าใจ ตอนนี้เราไม่เข้าใจกันเลยดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะพยายามหาวิธีนะว่าจะทำยังไงให้เราเข้าใจกันมากขึ้น นี่คือข้อความก่อนนอนที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ ราศีธนูค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทสวดมนต์ เพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ ช่วงนี้ไข้หวัดนะคะกำลังมานะ